ว้ายแดด สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคน วันนี้สิปลูกพืชเนาะพี่น้องปลูกผัก แม่นปลูกผักปลูกใบมะกรูดแล้วก็ มะนาวมะพร้าว หน่อไม้ หลาย หลายอย่างอยู่เนาะพี่น้อง ซื้อสั่งมาเลยซื้อนะลุงซื้อมาให้เนาะ ลุงกับป้า สั่งเพิ่นซื้อมาไหนพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ว่างไปเนาะแล้วก็ไปมันก็ไปยากรถก็ต้องเอาซาเล้งไปนะ นิวอย่าซ่าออกดิล่ะนี่มี FC บอกเนาะ FC ฟังไทยบอกว่าการสิปลูกมะพร้าวนะก็คือ เอาพูนเพื่องใส่เนาะพี่น้องพูนเพื่องตัวเฮาจูดแล้วก็เพื่อง ตัวนี้นะเพื่อง เอาเพื่องห้องกับพูน ไฟลงรุม ไปเบิ่งวิธีปลูกกันเนาะพี่น้อง เอานิ้วใส่เอื้อยเนี่ย สบายดีเนี่ย สบายดีเนี่ย
อะไรดีบ่พี่น้อง
โอ้เก่งเฮ้ย เบิ่งเด้อเบิ่งเอามาพี่มาพี่
เล่นอยู่
เห็นอยู่บ่เห็นโอ้ถ่ายเก่งเฮ้ย ไอ้นูน
13 นาทีแล้ว
บ่13 นาทีละ เอาให้มันได้20 นาที
ไปได้ที่แล้ว
ให้มันได้30 นาที ถือไปเด้อ นี่ก็พุ่นเพื่องเนาะพี่น้องถือให้มันถือเอื้อยเลยเด้อ
เด็กพี่น้องเพื่อ อยากใช้
มาบัดนี้ <laughs> ไอ้นิวหอบเพื่อง ไปนิวแบกอันนี้นิว ถือเสียม
เหยียบนะ
ไปถือเสียมไป สายป่านอยู่พูนอยู่กับ น้องชายกับปลาสุกยังวะ ขี้เลื่อย เด้สิปลูกผ้ามองอีกกกหนึ่ง ในก็มองคุณกกหนึ่ง อีแม่คุดคุม มองนี่คือสิปลูกจำมันนะใช่ไหม
ฮะกกม่วง
คือว่ายับขึ้นมาพี่กกม่วงวะนี่
ตัวนี้กกเผากกเผาสอง
โอ้นี่ก็ข่าวเรียนกันนี่ โอ้ เด็ก กกสิงไข่พี่น้องคอยปักสิปักไว้ได้กกสิงไข่ ให้มันป่านน้ำเนาะเลยกะ
จะเป็นเกียดได้ออกอีกนะกี่
เนี่ยมันเลยกะสิไป ขาย
กี่นี่
หัวสิงไข่ก็ได้เด้ มาแม่คอยสิขุด ปุ๊จนสิบ่มีแหงเลยแม่
ได้เอาคุณลงมา
แม่คอยสิขุดจะมาถ่าย
แล้วกระทม อ่ะ พูดมันก็บ่มีแห้งคือกันหั่นแหละ เฮ้ย ว่าเมื่อยคือกัน
คือปลูกจำนี่แหละ
จำหันแหล้วพอดีแท้
มันก็นี่ดอกตัว
บ่นะลงก็ยา
กกม่วงมันบ่ได้อันนี้ พอฟังดึกก็ได้แต่ว่า
เออพอได้ให้พุ่นอยู่หั่นเด้ มันใหญ่ไว้เอาอันนั้นมาถมพุ่น มันดินดม อือพอแดะ กกม่วงสองแต่บ่ มาพี่กกหนึ่ง เฮ้ย
มองนี้
มองหันบ่
มองนั้นก็สร้างไผ่นี่ก็ไผ่
สมอสิเอาใส่หันบ่กอไผ่
ใส่หันได้แม่จะไปใส่ไผ่
ว่าไผ่ผู้เสีย
ใส่นี่นะแม่เอ้ย มองนี้แหละมันจะงาม กกไผ่อันนี้มันงาม จังได๋โพด มองนี้แล้วเนาะ
เอาพี่นะ นี่ซ้ำ
ปลูกอยู่แจไหม
นี่
แจ้พุ่นเออ
บ่
เหรอ
คือว่าปลูกอยู่แจ
ก็แจ้แต่ว่า
ปลูกแจตัวน่ะปลูก กับแจตัวน่ะ
คือตัวนั้นห้องน้ำ
ฮัลโหล ครบบ่
กกหมักมี่หันเด้อีกกกหนึ่ง
แต่ แป๊บนึง
กกหมักมี่ไปปลูกแจหู
เออเห็นว่าตัวกูส่งไปให้มึงเบิ่งฮะเออตัวไหนมันเป็นกระเป๋า
ก็ไผ่ปลูกไว้นี่ไปยังเนาะ
กระเป๋าโดนตัวนั้นฮะอีกอันหนึงเนี่ยตัวเป็นกล่องฮะ
บ่นะ เฮ้ยมันไก่เฮ้ย
บ่มันไก่กูขาม
หือ
โอ้ตัวเป็น
เอาไม้มาปอง เอาฝุ่นเพื่องเอาอันนั้นมาปกเทิง
เออ มีของยังไงวะ
นี่ ปลูกกกหมักมี่ใส่วัน
กูลืม โทรศัพท์
แปร
แท้ดิ
แปรโด มันจังบ่กินพื้นที่
จะพัดนะ
แก่นอีหลีนะ
ได้ปลาหลายบ่
ดินมันแก่น ดินมันแหนน สิงามอยู่บ่เด้เนี่ย
ได้หลายบ่ปลา
กกอีหยังยังแหน่หมักมี่กกหนึ่งบ่
นี่บักมี่เอามาใส่นี่เออแต่ก็ย่างแต่กอไผ่เบิดนะ
ก็ไผ่ก็ใส่นี้จ้ะ
เอาสู้ขุด เฮ้ย เมื่อยได้เมียไทยเห็นอยู่
เอา
เออโอ้ย เอาจุกขุดเอาอีปาน โอ้ย เมื่อยนะเบิดหน้าเบิดตา
เมื่อย มาก็ดีเฮ้ย
ขุดจักโหคือขุดหลายขุมสิปลูกอีหยัง
เอาผ้าเอาม่วงเฮ้ยหมอนี่หมักมี่
ดินบ่งามบ่ดี
หมักมี่หมัก
ดินแกะ
โอ้
ดินอีดินมันเหนียวแต่บ่เหนียวขุดจนเหนื่อย
ขี้หูดเอามาปลูกใส่นี่ก็ขี้หูด
กกขี้หูดกกบักนาวแน่
โอ้มังหน้าโอ้ยปลูกเบื้องพู นี่
แม่แล้วบ่ปลูกหลังบ้านกกนาวค่ะ
หือ
ปลูกข้างกกที่ไปค่ะ มันจะงาม
มันสิงำเฮือนหั้นนะ
สิงามอีหยังเด้ นี่ปลูกแถวกกเปื่อยซ้ำห่างซ้ำกกเปื่อย
ข้าวปลูกแค่มันเป็นยังไงสิ เวลามันใหญ่ฮะ
อืม
เนี่ยเบิ่งนะจับแนวมันได้
ป้าแบบปลูกแค่นี่เอาขี้หูดมันปลูกนี่บักนาว
มันบวมน้ำนี่แม่มันบ่ได้มากละ
มันบ่บวม
มันสิบวมอยู่ไสคันนะอะอยู่นี่บ่อนเป็นท้องห้อง
บัดยามกินมันยากได้บักนาวหะเด้อจะเสียมันโป่งไปเบื้องนะ เจ้าต้องคิดเวลามันเป็นหมาก
อืมเอาใบขี้หูดมาปลูกนี่
เออ มันไหนปีนหัวไปสมมุติมันโป่งง่าไปเบื้องนะปีนหัวไปเก็บอีก หมากนะ
เก็บอิหยัง
บักนาว แล้วสิไปปลูก
มันน่าเอาไปปลูกอยู่สวนปลูก
หั้นแหล้วบักนาวไปปลูกสวนบ่อนต่างยางโดดพู้น เอาพอแล้วสุก พอแล้วนี่มาปลูกมาขุดกกขี้หูดใส่นี่
มีโกก อยู่ใช่
ใส่นี่
เดี๋ยวปลูกเฮ็ดหยังกกสิบูดแถวนี้คือว่าปลูกอยู่พุ
หือปลูกนี่แหละ
เออปลูกแต่กกเป็นฮ่มเป็นหยังแถวนี้ฮะ
ปลูกกกให้ร่มกับ
อืมก็ดิ
โอ้แม่มันยามสิเก็บกินกับหาอยู่สวนครัวอย่างเดียวเป็นหยังซะ
อืมเนาะ
ไปปลูกกกอิหยังซั้นตัวนี้กกม่วง
เพราะว่าก้อนหน่อไม้
บ่แล้ว
เพราะทางห้องมันน้ำใด
ก็หน่อไม้จะสิปลูกอยู่
กอหน่อไม้มันสิป่งไปเบื้องดินเขา ป่งไปได้
เออ
อันนี้ก็ปลูกกกมะม่วงเอาปลูกโลดนี่เอาขุด
ก็หน่อไม้ก็ไปปลูกอยู่สวนปลูกแต่กกบักม่วงกกบักอันนี้
นี่เอาขุดกกมะม่วงกกหนึ่ง
เอาบัวสมองนี่มันจังมีห่ม
ให้มันบังห่มให้มันบังตะเบ็น ตะเบ็นตก
มันเป็นห่ม ไปเอาม่วง สบายดีในลูก สบายดีพ่อแม่ป้าลุง
กกอิหยังคือต้น
ใจปานเศร้าๆเงาๆมัน สิได้กกหยังทางทิ่มแล้วเด้อโอ้หันบ่ กกบังงัว
มันปลูกที่ไหน
เอาปลูกไว้กินใบมันแต่ว่า มันก็คือกกผักมันต้น เนี่ยหนาโศกหนาเสาอยู่ เตต้นสงสัยสิขายเด้อนี่
จ้าว่าหมักนาวสีหมดจังเนาะ หมักโป้หมักนาว
ดี
กกอิหยังนี่
ตัวนี้หมักมิ มีก็หมักม่วงมันอยู่นี่
เออมีปลูกอยู่หั่นแหละ
เออ มาเฮือน
มะม่วงอะมันใหญ่ก็ไปเบิกมันคือเก่า
มาซ่าน
มันน่ากลัวหมักมิเป็นยังไง
ปลูกอยู่ที่
เอาหมักม่วงมา
สายป่านเป็นหวัดพี่น้อง เออแม่เนาะหมกหมี่มันก็ห่มคือกันแต่ว่ามันเป็นหมากลำ
เออหมักมินี่ มันเป็นโฮมแต่ว่ามันเป็นหมากบ่ได้ท่วงไป
บ่ได้ควงไปใส่
จำ
แกะออกก่อนได้
แกะออกก่อนบ่
เออ มันบ่แกะถุงหันออก ปาดแต่ถุงน่ะออก ฉีกแต่ถุงน่ะออก
ไป เป็นไว้
เอาแนวค้ำมันไว้ได้ที่ไหมไหมเก่ามัน
ปานมันถากินเด้อนี่เด้ออีปานถากิน
ยังกินดุมันหายังกินดุ
<laughs> ปลูกไว้ให้อีปานกิน
บ่
พอดีอีปานกินเป็น
ไปอินดีมาหาหยัง
ใช้แล้วบ่เลยเอาอันนั้นมา
ขุดเนาะสวนหลาย
เอาอันนั้นน่ะนะ
เขาไฟไปปลูกอยู่ปลูกเป็นอยู่สวน
ไปขุดไว้ชุก
ไปขุดเด้อติไปขุดให้แน่หันแจ
ขุดใส่แจมองพืชฮะ มองไม้ตัวกู้ไก่ฮะมองผักบงฮะ
หัน มองพักมอง แจมองกกกระซุ่ม
มองกระชุ่มเหรอบ่แม่ เนี่ย
โอ้ย เมื่อย
สายป่าน เงาเงา
ปานเอ้ยจะเหงาบ่ลูกวะ
เจออย่างเดียว
โอ้ ยสะมีแต่ทำท่าเฉยเอายิ้มแน่ลูกยิ้มแน่
ยิ้มเบิ่งหาลูก
ปานยิ้มแน่ลูก ยิ้มแน่ลูกยิ้มแน่ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้ม อย่าเป็นหยังคือเศร้าแท้
สงสัยสิไข้เลยนี่บ่สำบาย
นี่
ไปพี่น้อง ดี ลงหลายๆแม่เพื่องฮะ
มันสิบีบบ่หมากมัน
คงขุดหน่อยเดียวนึงเฮ้ย
ขุดน้อยเดียว โอ้ย
สุกเลาะมาพี่
เป็นชีวิตของออกหนังด้วย
กับห้องน้ำมันจังชุ่มมันจังเป็นหมาตี
ห้องน่ะคือกัน
บ่ถนัดบ่แม่พุ่นที่เจ้าสิใส่ เออ ปลูกนอน เออ นอนจังซั่นแหละ เออ FC บอกแล้วขวดดินลง ไปทางตะเวนขึ้นเนาะ ว่าตะเวนขึ้นทางนะ มันก็สิสอนไวขึ้นมา ตามตะเวน น้ำท่วมตายบ่จักอะ
<laughs> ลักล่า ความตอน
สมมุติว่าท่วมปีนี้นี่ตายบ่จัก
ปีนี้นี่ตายบ่จักแล้ว
อ้าวปลูกเสียแรงซื่อๆเลย มะม่วงก็สิตายอยู่แม่น้ำท่วม
โอ้นอนเกิน
นอนจังซี่แล้ว
มันพิลึกพิเหลือ
เอาไป ไปมึง
ซี่บอกให้ปลูกนอนจังซี่ มันจังเตี้ยเตี้ยแล้วมันเป็นหมาก
มันนอนเกิน เอาปลายมันลกไปยังไง มันจึงเป็น
ไปมันโลกมันจะเกิดจุดใช่สักก็ได้ ปุ่นไฟสนับนี่ปุ่นนี่ นี่3 ปีเป็นหมากจริงดูบ่ จริงๆเขาว่า6 ปีขาวจังเป็นหมาก
ตัวขาย
อ๋อใส่ปั่นตด เสียงตดแล้วนะเนี่ย ว้า ตดแล้วบ่ดู เออนอนไว้เสร็จแหละ นอนได้ให้ดี มันก็สิเกิดไว้ ระวังเครื่องอื้อนะ มองห้องน้ำเลยนะ
หน่อไม้สางไผ่อันคุดขึ้นมาแล้วก็แกงแนวนี้เด้อ สุก
อิหยัง
คุดขี้ดินแล้วก็ แกงความจังสิเอาหัน
โอ้ย อีแม่ก็ได้
อ้าวคันคิดคันกะนอมันเกิดไปฮอดผุนกูจังตายคันบ่เกิดฮอดผุนกูบ่ตายว่ะ
โอ้ตายก็ตายแม่เอ้ย
<laughs> อ้าว เฮ็ดบะเฮ็ดคน
คนเขาปลูกเขาก็ยังตายคือกัน
หันเด้
หน่อมันก็ยังเกิดซุปี แต่ข้าวตะกี้เห็นบ่
เออ
โอ้ก็ถือว่าปลูกหน่อไม้หัน อายุสั้นตายไว
ตายไว้ เด็กน้อยหานปูคาน
ต้องอายุ60ปลูก
ห่วยไอ้ไม่เฒ่าแล้วมาปลูก หึ
สวนเฮาก็ เม็ดข้าวโป่ง แล้วก็บักข้าวโพดก็ปลูกเต็มเบิดแล้วเนาะพี่น้อง มันกำลังเกิดบัดมันเกิดงามๆผู้จังสิบอกพี่ ให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง อันนี้ตอนนี้มันแยกบ่ออกว่าหญ้ากับ ข้าวโพดตัวใด เพราะมันบ่เห็น ฝนตกมาอีกนี่สัตว์ปัญญังข้าวโพดนี่ บักถั่วก็เกิดละงามๆ ปลูกบงนี้ก็หน่อไม้ มันไก่น้ำไก่อันนี้มันก็ เป็นหน่อเด้อ
ปลูกอันเดียวกันบ่นี่ มันมีสองกก
แม่ปลูกเดียวกันบ่
บ่แล้วสองกอ
บ่ บ่จักเคย เออให้หน่อมันเกิดมาหานี่เนาะ มาหาแดด แม่นเนาะวะ
เอามาหน่อยเถอะพี่
ห่วยว่าเอามาใส่ตะโกกกันนั้นเฮ้ย
อย่าพังเด็กนะโกกข่าวฮะ
<laughs> พูดบักเลิกมันหนึ่ง
เขาบ่ได้พังเด็กได้ปลูกข้าวฮะ
บ่
เออคุดเป็นผงเป็นผงอยู่แต่ว่าฮะทั้งตัวมันเด็กเขาเอาแต่เอาของลง
บ่
เออ
เรียบร้อย
ถูกแล้วได้
มันเลิกมันเป็นหยัง
แต่แล้วตะกี้โบราณมันมักปลูกเลิกๆวันนี้เขาปลูกตื้นๆแต่ว่าเขาจะห้องพุ่นห้องพุ่นเขาก็เอาบักพร้าวใส่บ่ให้เขาได้บิดตะหมากมาหน่อยหนึ่ง
เออ
มีแล้วว่าฟังเลิกๆแล้วว่ะ
ไม่นั่นนะ
ไผ
อีแม่
อีแม่
อันนี้โบราณตะกี้โบราณเพิ่นเฮ็ดยุคตะกี้มีแต่เพิ่นพังเลิกๆบัดนี้จะเบิ่งที่เขาเจอันนี้พวกเกษตรเขาปลูกค่ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเดียวแต่ว่าเขาเอาแต่พุ่นใส่เด็กเด็กพุ่น
เนาะ เอ๋หมกถั่ว
เออ เตรียมมาซับโลด
โอ้ย
ทำสิกินเดี๋ยวนี้ก็จ้อยเอ้ย
สองกอเลย ผักบุ้งก็พอดีงาม ซ้ำสิกินโลดแหละ ปัญหาฝนนะผักบุ้ง ข้าวโพดก็เกิดได้พี่น้อง เกิดเบิดแหละ แต่วันนั้นจะสิถ่ายให้ สายป่าน สายป่านบ่คือสิบ่สบาย แหน่ ซื้ออยู่ ติดต้น ติดต้นลูกข่อย ลูกข่อยลูกข่อย จะเป็นจั่งใดลูก ย่าแม่อุ้มจะเป็นจั่งซี้ ให้แม่ก็พุ่นใส่เลยเนาะ โอ้ย ถ่ายก็สิไล่ตาบ่ได้ปานนี้ หม้องนี้บ่ได้ปลูกหญ้าซ้ำเนาะ หม้องนี้บ่ เอออ้อมไป เอาพุ่นใส่เทิงมันกกออกกันนี่ กกม่วง โอ้อุ้มใส่ปานนี่เมื่อย
มันได้บ่พอ
อุ้ม พอแหละเมื่อยแหละ บ่พอบ่แห่ เพื่องบ่พอ
เบิ่งนะ
โอ้ย หันตีไปหอบเอาอยู่สวนหันตีแม่ ข้าวเดียว
เบิ่งเบิ่ง
ตีมันหน่อยนะ
บักกี้บักกี้นี่ อย่าไล่
สบายดียามมื้อเช้าพี่น้อง สายป่านก็ เบิ่งคือสิไข้เนาะเมื่อวานนี้ แต่ว่าบ่ได้ไข้เนาะแม่เนาะ
มันบ่ได้ขาย
มัน
มันบ่ซื้อมันเหาะ
บ่ซื่นซื่อๆเนาะอีแม่ก็ไข้ได้เป็นหวัด
เออ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ
ยามมื้อเช้าต่อคลิป
วันนี้ไข้แน่เบาแน่แล้วเด้
ข้อยก็เป็นหวัดต่อพี่น้อง มันก็แบบน้ำมูกไหลหั้นนะ เป็นหวัดน้ำมูกไหลก็เลยปิดไป เดี๋ยวสายป่านก็ติดสายป่านก็เป็นหวัดคือกันเมื่อวานนี้ ไอ แต่มื้อนี้เช้าเลยเด้
อืม ได้เป็นหวัดก็แบบว่าสิบ่ค่อยหนักก็ส่ำเป็นไข้หวัดหั้นนะ แต่ว่าเวลาข้อยเป็นหั้นมันสิหนักกว่าหมู่เพราะว่ามันสิเป็นนำเลือดบ่ มันสิเมื่อยสิเพลียสิไปบ่ได้
สีเศร้าๆเบิ่งวานนี้มื้อนี้ซื่นซื่นพี่น้อง
มื้อนี้ซื้อ
ตื่นขึ้นมา ว้ายอีกักอีกัก เด่นผู้เดียวพอแล้วน้องบุญมาตะ ไก่น้องหลาย ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ปลูก ทั้งร้อนทั้งเมื่อยแน่นะก็เลยจักจั่งใด น้องชายปลูกเดี๋ยวจะอัปเดตบักถั่วเขาก็เกิดงามเบิดอะ ข้าวโพดก็เกิดเบิดอะ
เกิดธรรมชาติงามเลยนะโอ๊ยจะแม่นขามเนาะเฮ้อ
บ๊ายบายบ๊ายบายนิว
บ๊ายบา
ฝากกดไลค์
ยสวัสดีบ่พี่น้อง
เออ ดีเลย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์
เข้าไว้คือแชร์คอมเมนต์
เพื่อเป็นกำลังใจให้สายป่านในเด้อ
เจ๊เจ๊ จ้า
อะไร จักเป็นยังสิบ่จักอะไรจักเด้อ